คำเตือน ผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และห้ามลอกเลียนแบบบีมเด็ดขาดบีมมีผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ แนะนำให้ดูบีมก็พอค่ะ อย่าทำตามนะคะ
และกล่องสุ่มวันนี้นะคะ ไม่ใช่กล่องสุ่มธรรมดา เพราะว่าวันนี้กล่องสุ่มของเราถูกทำมาจากพี่นนท์จากช่องไทยเอ็กโซติกนั่นเองบีมกลัวว่ามันจะเลื้อยออกมาข้างนอกอะดิพี่นนท์อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ย
เปิดเลย
อะไรอ่ะ
littlebeam Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ littlebeam Channel ทุกคนดูสถานที่วันนี้ที่พี่มานั่งสิคะ โอ้โห อยากจะเป็นแบบเหมือนสาวฟาร์มอะไรแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์กล่องสุ่มสัตว์จิ๋ว EP 5 ค่ะ และกล่องสุ่มวันนี้นะคะ ไม่ใช่กล่องสุ่มธรรมดา เพราะว่าวันนี้กล่องสุ่มของเราถูกทำมาจากพี่นนท์จากช่องไทยเอ็กโซติกนั่นเองค่ะ เอาจริงๆบีมแอบตื่นเต้นมากๆเลยนะ เพราะว่าฟาร์มพี่นนท์อะสัตว์เยอะมาก แล้วตอนนี้คือพี่นนท์กำลังไปทำกล่องสุ่มให้บีมอยู่นะคะ และบีมไม่รู้เลยว่าพี่นนท์จะจัดเตรียมสัตว์อะไรให้เรานะคะทุกคน อันนี้ก็ต้องขอขึ้นคำเตือนก่อนนะคะว่าเด็กๆควรใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าวันที่บีมมาเนี่ยบีมมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้วย ว้าว อุ้ยอยู่ในนี้เลยเหรอคะ
มาเลย อยู่ในนี้ครับผม แล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะ ทุกคนว่าพี่นนท์เพิ่งเอาน้องใส่ไปในกล่องนะคะ น้องไม่ได้อยู่อย่างนี้มานานแล้วนะคะ
ใช่ เดี๋ยวอีกตัวไม่รู้ว่าจะยัดใส่ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย เอาเหรอ
ทุกคนอันนี้4กล่องนะคะเดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งพี่นนท์กำลังไปใส่อยู่แต่ว่ากระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกมาเริ่มกันที่กล่องแรก สุดยอดมากน้องฝ้าย
แน่ใจนะว่าเราจะไม่รอพี่นนท์ก่อน
แกะเลย
เฮ้ย
ยังตื่นเต้นว่ะ
พี่นนท์มาแล้วพี่นนท์มาแล้ว
บีมทำการแกะกล่องแล้วเรียบร้อยบีมกลัวว่ามันจะเลื้อยออกมาข้างนอกอะดิเอาอยู่ในนี้นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอายัง อุ้ย คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ น่ารักมากเลยน้อง
โชว์
น้องคือหอยทาก อ้าวหายไปเลย หดกลัว นี่นะคะ กล่องสุ่มจากช่องไทยเอ็กโซติกของบีม กล่องแรกก็คือน้องหอยทากค่ะ อันนี้มีชื่อเรียกไหมคะพี่นนท์
จาดาซี
จาดาซีนะคะ เอาจริงๆก็น้องน่ารักนะ แต่ว่าบีมไม่รู้ว่าเลี้ยงยังไง
จับได้ไหม
จับได้เขาบอกจับได้
จับได้หรอ
ให้น้องทานบนมือได้เลย
ได้หรอ
มาเดี๋ยวเนยถือให้แล้วบีมจับขึ้นมา
จริง จับแล้ววางบนมือเดี๋ยวน้องก็จะเดินบนมือได้เหมือนกัน
ได้ไม่มีพิษใช่ไหมคะ
ต้องเอา
ไม่มีพิษครับ เนี่ยเมือกหอยทากเนี่ยที่เขาเอาไปทำครีมอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเมือกของเจ้าตัวเนี้ย
น้องเริ่มมีแบบน้ำเมือกๆออกมาแล้วนะคะ
นั่นแหละกิโลละ10,000นะครับ
โอ
ว้าว
้
กิโลละ10,000
แล้วก็จีมากเลยอ่ะ โอเคค่ะน้องกลับไปได้เลย โอเค กล่องแรกผ่านไปค่ะโอ้ยตื่นเต้นมากเลย
ชอบไหมคะ
เอาไปเลี้ยงให้ดีด้วยนะครับ
พี่นนท์ให้ไปเลี้ยงเหรอคะ
เอาไปเลี้ยงให้ดีด้วย
ความตื่นเต้น10 เต็ม 10ไปเลยค่ะเพราะว่าไม่คิดเลยว่าจะเป็นหอยทากโอเคโอเค ต่อไปอุ้ยได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกอะ
เฮ้ย
น้องเลยอยากเห็นจะแย่แล้วค่ะทุกคนโอเคทุกคนก็อยากเห็นแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ1 2 3เชเด
อุ้ย
ทำไมช่วงตัวกับช่วงหางหนูมันเท่ากันเลยอะลูกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นนท์ตัวนี้
ตุ๊กแกตาหวานครับหรือว่าตุ๊กแกเสือดาว
โอ้ตุ๊กแกเสือดาว
ถ้าของเมืองนอกเขาจะเรียกว่าเป็น LBG Leopard Gecko
หันหัวมานิดนึง
ถ้าเราเปิดมันจะกระโดดออกมาไหมโอเค
ไม่เลย
อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ น้องไม่กัดใช่ไหมคะพี่นนท์
ไม่กัดครับ
ปกติน้องกินอะไรเป็นอาหารบ้างคะ
กินหนอนแมส
บีมจับหางแล้วมันจะโอ้ย
เพราะหันหัวทางนี้ดิจะได้จับหางได้เออ
กลัวมันตวัดอะดิ
จับได้เลย
อุ้ย
จับได้
วางบนมือได้เลยครับวางบนมือวางบนตักได้เลย
เนยจับกล่องให้
มันจะโอ้โหสปิริตอีกแล้ว
ดิ้นไหมคะ อ่ะแล้วบีมก็ค่อยๆค่อยๆอุ้มน้องขึ้นค่อยๆอุ้มน้องขึ้น
ทำไร จับหางก็ได้
เนย
ฮะ
เนยดูสิวิวกล้าอุ้มเหรอ วิ นุ่มมากเลยอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารัก
เอากลับบ้านไหม
อย่าพูดว่าอยากได้กลับบ้าน เดี๋ยวพี่นนท์ให้ไม่รู้ตัว
พร้อมให้พร้อมให้เสมอ
โอเคค่ะผ่านไปกับตุ๊กแกตาหวานนะคะน่ารักมากเอาจริงๆคือน้องจะเป็นมีมอยู่นะ
ให้กี่คะแนนฮะ
ความน่ารักให้9 เต็ม 10ค่ะความแปลกให้10 เต็ม 10ไปเลย เพราะว่าแปลกจริงอันเนี้ยบีมแอบได้ยินเสียง
ฟังก่อนฟัง
อันไหนว่า
ไม่ใช่อันนี้ นี่หนักมากเลยอ่ะเอาไว้ก่อน
เฮ้ย
เอาไม่ใช่กล่องนั้นเหรอ
บีมว่าอันเนี้ยที่มันโวยวายอยู่เมื่อกี้แต่ตอนนี้เงียบไปแล้วไม่รู้
ตายไปยัง
ทำไมเปิดอันนี้แล้วเสียงมันไปอยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้ก็กล่องที่3แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากล่องที่3ของพี่นนท์จะเป็นอะไรโอเคกล่องที่3นะคะอามพอไหม3 2 1
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นหาง
เห็นหางแล้ว
ยาวๆสีเขียว
ไม่ใช่นะมัน อุ้ยพี่นนท์
พี่นนท์ห่อกระดาษอีกชั้นหนึ่งแล้วเหรอ
เอาใส่อะไรมา พี่นนท์อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ย
เปิดเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
ไอเต่าไม่กัดนี่หว่าโอ้ยน้องน่ารักมากเลยเต่าตัวนี้ไม่มีพิษใช่ไหมคะไม่กัด
ไม่มีพิษอ่า
แต่น้องบอกกูใกล้ตายแล้ว เหมือนอะไรรู้ปะเหมือนพวงกุญแจ โอ้ยน้องลูกออกไม่ได้ เฮ้ยสวัสดีครับ ผมคือเต่าครับผมน่ารักไหมครับทุกคนแย่แย่แย่เอ
ก็
โคตรน่ารักเลย
จับมือน้องหน่อยดิ
จับมือน้องหน่อยบีไม่กลัวเต่านะ อุ้ยน้องสลัดออกเหมือนรังเกียจอ้อยเอากูลงเอากูลง
น่ารักอันนี้คือเต่าอะไร
ปาปูคาต้า
เต่าซูคาต้า เผลอๆเราตายก่อนน้องอีกอะ
เขาบอกให้จุ๊บก่อน
ให้จุ๊บทุกตัวงูก็ให้จุ๊บอะไรก็ให้จุ๊บพี่น้องน่ารักไหมอามดู
เฮ้ย อืม น้องบอกอยากจะหนีออกจากไปจากตรงนี้แล้วอะ
น้องอายุยืนมากไหมคะนี่
ยืนครับเป็น100 ปีครับ
โอ้
แต่กว่าจะยืนก็คือต้องคลานก่อน
อันนี้
อันนี้ยังไม่ถึงปีอันนี้ประมาณ3
<laughs>
เดือน
โอ้3 เดือน
อืม
อันนี้เราไม่ควรเลี้ยงน้องแต่น้องควรเลี้ยงเรา เพราะว่าเราอายุไม่ถึง100 ปี
ตอนบีมก็เลี้ยงเอาไว้ไงตอนแก่เขาจะดูแลบีม
สำหรับความน่ารักของตัวนี้นะบีมให้10 เต็ม 10เลยนะเพราะว่าหน้าเขาแก่มากแต่ว่าอายุเขายังน้อยอยู่น่ารักดีค่ะเหมือนคุณลุงเลยลูกเอ้ย อันนี้จะเป็นกล่องที่4แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากล่องต่อไปคืออะไรนะคะถือว่าวันนี้จะเป็นกล่องสุ่มที่ตื่นเต้นที่สุดแล้ว ตอนเราหาเองไม่ได้แบบนี้ตอนเราหาเองจะแบบซ้ำกันไปซ้ำกันมา3 2 1
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยแอมบีมถอยบีม
ไม่
ตัวอะไรเนี่ยเม่นเหรอ
น่ารัก
เฮ้ยใช่เม่นเปล่า
ไม่อันนี้คือหนู fat tail นะคะอันนี้ตัวเมียตัวผู้คะเนี่ย
รู้จักชื่อได้ไง
ตัวเมียครับ
เห็นไหมหางมันจะอุ้ย
อ่า
มันกัดไหมคะเนี่ย
ไม่กัดครับ
ในใจ
ไม่กัดพี่นนท์
พี่นนท์จริงๆนะมันไม่กัดหรอ
ไม่กัด
อุ้ยพี่ไม่กล้าจับอ่ะ มีถุงมือไหมอ่ะ
มือซ้ายครับผม
นี่นี่นี่ นี่ถุงมือนี่พี่นนท์เอามาให้แล้ว
ว้าว หนู fat tail สวัสดีครับ
ว้าว
ผมชื่อหนู fat tail ครับเป็นสายพันธุ์ของผมเองเอ้ย น่ารักไหม fat แปลว่าอ้วน tail แปลว่าหางก็คือหางอ้วนนั่นเองค่ะน้องจะมีลักษณะเหมือนแบบ
ไหนโชว์ดิ
โอ้ย
หางจะอ้วนๆหน่อย
อุ้ยน้องน่ารัก
เห็นไหมหางน้องแบบนุ่มนิ่มมากเลยนะ
แพ้กำไร
โอ
โอ้ยแทะแทะแทะ
้ น่ารักจังเลย
นี่น่ารักอ่ะ
โชว์หน่อย เอากลับบ้านไหม
อุ้ย
อย่าพูดนะตัวนี้เอาจริง ดูทรงแล้วเอาจริงนะ
ถัดไปเป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับกล่องสุ่มสัตว์จิ๋วของเราในวันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นกล่องสุดท้ายที่พี่นนท์เตรียมไว้ให้เราแล้วก็จะทำการแกะเลยกล่องนี้มีน้ำหนักที่แบบเบามากเหมือนไม่มีอะไรอยู่แอบเสียวเหมือนกันเสียวว่าจะเป็นงูอีกแล้ว เรามาลุ้นกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบียังไม่เห็นนะคะทุกคนเพราะว่าพี่นนท์กรองหลายชั้นมาก
เฮ้ยมีเสียงด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
น้องกบปะ
ขวัญใจเนยแล้วแหละ
กบฮอนฟอกเหรอ
โอ้ย น้องชาเย็น น้องกบ horn frog ค่ะทุกคน
นี่น้องมานี่แล้ว
ไหน โอ้ยทำตาปิบๆเลย น้องกบ horn frog ค่ะ น่ารักไหม น่ารักไหม เฮ้ย เกือบแล้ว นี่น้องกบ horn frog นะคะ เคยจับกบ horn frog อยู่แล้วแบบน้องพองใส่
โดด
โอ้ยไม่โดดไม่เอา โอเคค่ะพี่นนท์ใส่
ครับ ให้ชื่อเหมือนเดิม
ไปได้เลย โอเคค่ะ กล่องสุดท้ายของเราก็คือกบ horn frog นั่นเองนะคะ พอบีมเห็นอย่างเงี้ยบีมก็รู้เลยว่ากบแน่นอน เพราะว่าตอนที่เราจับมาครั้งแรกก็จะเป็นถ้วยประมาณนี้แหละ แต่เป็นถ้วยเล็กกว่านี้
ไม่มีงูเลย
หนูไม่มีงูเลย
แต่ว่ามีงูแน่นอนแน่เลยดูแล้ว
ใช่ คือเราเข้าไปบ้านพี่นนท์มาแล้ว แล้วแบบประมาณ 90% ของที่บ้านพี่นนท์ก็คืองูค่ะ แล้วประเด็นคือมีจิ๋วจิ๋วด้วยไง และอันดับแรกที่บีมบอกว่าพี่นนท์บีมอยากได้กล่องสุ่มสัตว์จิ๋ว แล้วตาเหลือบไปเห็นงูจิ๋วเยอะแยะมากมาย ก็เลยคิดว่าวันนี้เราต้องเตรียมใจแล้วแหละ สรุปไม่มีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกล่องสุ่มจากพี่นนท์มากๆนะคะ ใครที่ชอบสัตว์อะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปติดตามช่องพี่นนท์ได้ไทย Exotic Channel นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้วินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง littlebeam Channel ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เอาตัวนี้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  เอาตัวนี้ไปดู เอาตัวนี้ไปดู ไปค่ะ